สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ อุปกรณ์ digital Presenter นะครับ อุปกรณ์หลักๆก็คือแผ่น รับภาพนะฮะจะเป็นตัวบุคคลนะครับ อย่างที่สองนะครับฐานรองเห็นไหมฮะยาวต่อมา อันนี้เป็นคนละชิ้นนะสามารถเพิ่มลำดับ ไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้นะครับ อย่างที่สามนะครับ เครื่องฉายนะมาดูด้านหลังกันว่ามีอะไรบ้าง เครื่องฉาย 7,000 ANSI นะครับ ตัวนี้หัวแปลง DVI เป็น HDMI นะครับ โอเคนะ และส่วนตรงนี้นะครับ เอามา สาย HDMI ยาว 10 เมตร เห็นมีรูไหมดูตรงนี้ อ้าว ล่อสาย ดูข้างใน ขึ้นมา แล้วก็ต่อหลังเครื่อง โอเคพอดี อ้าวทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นเครื่องคอมซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะฮะเอาสายอีกด้านหนึ่งเข้าพอร์ต HDMI ของโน้ตบุ๊กนะครับ ทีนี้เราควบคุมหน้าจอโดยการโคลนนะฮะ โอเค แล้วไฟล์ที่เล่น เปิดไฟล์ที่เล่นมานะครับโดยใช้โปรแกรมขอย้ำนะครับโดยใช้โปรแกรมนะครับ KM Player Enter โอเคนี้ เรามาดูเรื่องไฟล์กัน กด Enter ทีนึงเพื่อเต็มหน้าจอ
คิดนอกกรอบ คือ คิดไม่เหมือนเดิม
สังเกตดีๆไหมครับภาพมันจะเล็กกว่าความเป็นจริง
มี3 ลักษณะ 2. เปลี่ยนกรอบคิด 3. เปลี่ยนมุมมอง ถ้าหากจะลองคิดนอกกรอบเดิม
ทีนี้เรามาเซตกัน
คุณลองทำได้ 3 แนวทางนี้
ดูจากจอนี้
1.
พร้อมกัน
คิดตรงข้ามกับความคิดเดิม 2. คิดในสิ่งใหม่ๆจากกรอบเดิม
ภาพมันเล็กเกินใช่ไหมครับกดบวกเพื่อเพิ่มขนาด
3. คิดและเชื่อไม่เหมือนคนอื่น เพราะโลกของเรา กำลังจะเปิดกว้างขึ้น
ตรงนี้ต้องสัมพันธ์กับ
มากกว่าที่เป็น
แผ่นรับของ Digital Presenter ซึ่งอยู่ด้านหน้า
แล้วคุณล่ะ พร้อมออกนอกกรอบเดิมๆแล้วหรือยัง
นะครับ แล้วกด ซ้ายขวาเพื่อขยับภาพ
ขอให้มีความสุขกับค่ำคืนนี้เทมจ้า
ขึ้นลง
Out of the Box Party
นะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งเป็น Digital Presenter นะครับรบกวนดูฝั่งนู้นนะครับ ถึงจุดนี้นะครับเป็นการตั้งค่าของ ภาพนะฮะเลื่อนพอดี digital Presenter ฮะ ใช้แป้น Num Lock นะครับ ทีนี้โอเคภาพพอดีแล้ว ข้อสุดท้ายนี้นะครับ ก็ลองขยับดูนะฮะใช้ Num Lock ขยับนะฮะสำคัญที่สุดคือ Num Lock ขยับนะครับบวกลบซ้ายขวา ให้พอดีกับ digital Presenter นะครับเห็นไหม มีขอบเล็กน้อยนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเอาภาพฉายให้ครบโอเคนะครับ ลองทำดูนะครับคุณทำได้ไม่ยากหรอกครับ สวัสดีครับ